มันเป็นความผิดของเราหมดเลยอะลิสา เราอยากจะขอโทษลิสานะ ที่ดึงลิสาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย การที่เราได้อยู่กับลิสา ได้คบกับลิสา เรามีความสุขมากๆเลยอะ ที่เราได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง
เจพยายามทำให้พี่ต่อรู้ ว่าเจกำลังแอบคุยกับลิสาอยู่
บ๊ายบาย ไปดิ
พยายามทำให้พี่ต่อเป็นคนบอกเลิกเจ เพราะเจไม่อยากเป็นคนผิด แต่พี่ต่อก็ไม่เคยเข้าใจ เขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนเจได้ แล้วยังแอบถ่ายคลิปตอนที่มีอะไรกัน เอามาขู่เจ ขู่ว่าถ้าเจไม่ยอมแต่งงานด้วย จะส่งคลิปนี้ไปให้พ่อแม่ เพื่อนๆ แล้วก็ลิสา ช่วงที่ผ่านมา เจเลยสับสนไปหมด หาทางออกไม่เจอเลย
ลิสา เจกลัว ว่าถ้าเกิดคลิปทุกอย่างมันหลุดไปแล้วชีวิตเจจะเป็นยังไงต่ออะ เจไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมพี่ต่อมีความคิดแบบว่า ทำแบบนี้กับเจ แล้วเจจะกลับไปรักเขาอีกอะ
แต่พอชีวิตที่ผ่านความเป็นความตายมาได้ เหมือนความกลัวมันก็หายไปหมด เจตัดสินใจแล้ว ว่าจะสะสางทุกเรื่องที่ค้างคาให้หมด แล้วทำชีวิตใหม่ให้ดีที่สุด
ที่เจมาโรงพักวันเนี้ย เจจะมาแจ้งความ เรื่องที่พี่ต่อจะแบล็กเมย์เจ เจจะไม่ทนเขาอีกแล้ว
ดีแล้วเจ เจทำถูกแล้วนะ แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ มี